วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะแหม่ข้างบ้านนี่สุดๆจริงๆ คือตอนนี้เนี่ยมีการจัดอันดับว่าประเทศไทยจังหวัดกรุงเทพมหานครติด1ใน 10 เมืองที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการท่องเที่ยวทางด้านอาหาร แต่ก็ไม่วายค่ะ มีชาวต่างชาติคนหนึ่งไปข้างบ้าน แต่กลับเจอเมนูผัดไทยซะอย่างนั้นเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า คลิปนี้นะมีต่างชาติสาวสวยคนหนึ่ง เธอบอกว่าได้ไปเที่ยวที่วังเวียงค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ในวังเวียง บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าราคาอาหารจะถูกขนาดนี้ นี่คือสิ่งโปรดปรานมากที่สุดที่ฉันได้ลอง เธอบอกว่ามาดูกันเถอะ นี่คืออาหารที่ฉันได้เจอ เป็นร้านอาหารข้างทางธรรมดานี่แหละ แต่ราคาเนี่ยถูกมากๆ ดูเมนูอาหารสิคะ ต่างชาติมาก็อยากจะกินผัดไทย บอกว่าเนี่ยฉันจะสั่งผัดไทยไก่ แค่เห็นภาษาก็รู้เลยนะว่าประเทศอะไร บอกว่าเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 กีบ หรือว่าคิดเป็นเงินปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณ 1.79 ปอนด์เท่านั้นเองนะ แล้วก็จะสั่งน้ำสับปะรดปั่นด้วย นี่ราคาอยู่ที่ 30,000 กีบ หรือว่าประมาณ 1.08 ปอนด์ แล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทั้งค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มก็อยู่ที่รวมๆ 2.87 ปอนด์เท่านั้นเองตอนเธอดื่มน้ำสับปะรดปั่นนะบอกว่ารสชาติก็อร่อยดี แต่ว่าพอผัดไทยมาถึงเดียวนะ คือสภาพผัดไทยที่ลาวเนี่ยเขาเป็นแบบนี้หรอ ดูเหมือนกับว่าเป็นผัดเส้นธรรมดาเลยอะและต่างชาติคนนี้ก็บอกว่าโอ้โหอร่อยด้วยนะให้คะแนน10เต็ม10หลังจากนั้นค่ะก็บอกว่าเห็นคนขายแพนเค้กซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นรถขายโรตีนะคะ ก็เลยสั่งมากินสำหรับรสชาติของโรตีช็อกโกแลตค่ะ พอกินเข้าไปแล้ว เธอบอกว่าขอให้คะแนนเป็น8เต็ม10ละกัน แม่เข้าใจเลยนะที่มีหลายๆคนเคยบอกว่าไปเที่ยวลาวและแบบเมนูที่ลาวแต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่าก๊อปปี้ไทยไปทั้งนั้นเลย แต่ว่าแต่ละเมนูเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเรื่องรสชาติของลาวกับของไทยเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ คราวนี้มาดูหน้าการจัดอันดับที่ได้มีการเปิดเผยมาล่าสุดเดือนนี้ เขาบอกว่าได้รวบรวม 10 เมืองทั่วโลกที่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับอาหารโดยเขาบอกค่ะว่าการท่องเที่ยวตอนนี้ได้มีจุดหมายปลายทางที่เป็นแรงจูงใจสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเพื่อให้ไปชิมและก็ลิ้มลองรสชาติต่างๆโดยเฉพาะสายกินแต่ละมื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมและนอกจากนี้ในส่วนของอาหารก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายที่ได้แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ประวัติศาสตร์และความคิดสร้างสรรค์ของประเทศนั้นๆและ10เมืองทั่วโลกที่ได้รวบรวมว่าเป็นจุดหมายปลายทางทางด้านการท่องเที่ยวทางอาหารมาดูกันค่ะเมืองแรกก็คือนิวออร์ลีนส์เขาบอกว่ามีเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆจัมบาลายัสมีรสชาติเผ็ดแล้วก็ปนรสชาติเหมือนหวานนิดนึงแต่ว่ารสชาตินั้นอร่อยลงตัวมากๆและถัดมาก็คือลากอสที่โปรตุเกสนั่นเองค่ะบอกว่าเป็นที่ขึ้นชื่อของอาหารทะเลที่สดใหม่และยังมีอาหารพื้นเมืองที่ชื่อคาตาพลานาที่มีรสชาติอร่อยและน่าดึงดูดอีกด้วยและถัดมาก็คือกรุงเทพมหานครประเทศไทยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่ามีสตรีทฟู้ดที่ได้นำเสนอความอร่อยของอาหารเมนูส้มตำและแกงเผ็ด ถัดมาก็คือเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ บอกว่าเป็นศูนย์รวมอาหารจีนที่มีรสชาติอร่อยมากที่สุดมาไว้ที่นี่ ตั้งแต่ติ่มซำไปจนถึงมื้ออาหารที่สุดแสนจะหรูหรา และถัดมาคือเมเดลินค่ะ บอกว่ามีอาหารโคลอมเบียนที่แบบว่าอร่อยมากที่สุด และยังเป็นศูนย์รวมอาหารที่มีรสชาติเลิศที่สุดอีกด้วย ถัดมาคือกรุงปารีสค่ะ บอกว่าที่นี่คือเมืองที่เป็นศูนย์รวมของอาหารที่คลาสสิกมากที่สุดในโลก และยังมีเมนูอาหารเกี่ยวกับเส้นที่อร่อยมากๆ และถัดมาก็คือเมืองเคปทาวน์ค่ะ บอกที่นี่เป็นแหล่งรวมของอาหารฟิวชั่น แล้วก็มีอาหารทะเลที่อร่อยมากๆ แถมยังมีอาหารพื้นเมืองที่รสชาติยอดเยี่ยมอีกด้วย อีกหนึ่งเมืองที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือจาการ์ตา บอกว่าเป็นศูนย์รวมและความหลากหลายของอาหารอินโดนีเซีย และนอกจากนี้ยังมีอาหารที่รสชาติเผ็ดร้อน รวมถึงเครื่องเทศที่อร่อยอีกมากมาย และอีกเมืองหนึ่งนั่นก็คือมาดริดบอกว่าใครมาที่นี่จะต้องมาลองกินทาพาสเชอรี่ แล้วก็อาหารต่างๆ รวมถึงช็อกโกแลตที่อร่อยมากๆ และสุดท้ายก็คือเม็กซิโกค่ะ บอกว่าที่นี่เหมือนกับเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่รวบรวมอาหารเลิศรส และมีการตกแต่งอาหารที่จะช่วยให้ประสบการณ์การท่องเที่ยวของคุณนั้นได้เติมเต็มอย่างสุดแสนวิเศษ และเมนูมีตั้งแต่เมนูอาหารธรรมดาไปจนถึงอาหารที่เลิศหรูระดับภัตตาคารเลยทีเดียว และสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะบอกว่าไม่ว่าคุณจะชอบอาหารที่มีรสชาติเผ็ด อย่างเช่นกรุงเทพมหานคร หรือว่าชอบอาหารซีฟู้ดก็ไปที่ลากอสโปรตุเกสก็ล้วนแต่เป็นเมืองที่คุ้มค่าและเป็นจุดหมายปลายทางทางอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย มีหลายคนนะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ ราเมศมาคอมเมนต์นะบอกว่าสำหรับฉันรู้สึกว่าอาหารบังกลาเทศ อาหารสิงคโปร์ และอาหารไทยนั้นอร่อยที่สุดในเอเชียละ ส่วนทิมค่ะ มาคอมเมนต์บอกว่าแปลกจริงๆ ทำไมการจัดอันดับ 10 อันดับนี้ไม่มีอิตาลีหรือญี่ปุ่น ฉันรู้สึกว่าเป็นการจัดอันดับที่ไร้สาระจริงๆ ส่วนแพทริกบอกว่าฮะ ลากอสเคปทาวน์เนี่ยนะ เป็นเมืองที่อาหารอร่อย ฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่ละ ส่วนเชเมเลียค่ะบอกว่าน่ะและอาหารอิตาลีหายไปไหนอ่ะ ฉันรู้สึกว่าสำหรับฉันอาหารอิตาลีอร่อยมากที่สุดละ ถัดมาเฮนรี่ค่ะ บอกว่าสำหรับฉันรู้สึกว่าขาดไป2ประเทศนะที่ควรจะรวมอยู่ใน list นี้ นั่นก็คืออาหารฮ่องกงและอาหารสิงคโปร์ จูฮาลีครับบอกว่าถ้าเกิดเป็นฉัน ฉันจะเพิ่มอาหารสิงคโปร์เข้าไปอีกที่หนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่าอร่อยมากที่สุดแล้วล่ะ เมเบลีค่ะบอกว่าสำหรับฉัน ฉันชอบอาหารอินโดนีเซียมากที่สุดละ รสชาติอร่อย ลูก้าค่ะบอกว่าที่นิวออร์ลีนมีแต่ KFC นะโทนี่บอกว่าเดี๋ยวนะเป็นการจัดอันดับที่ล้อเล่นขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย ที่ออร์ลีนเนี่ยนะมีมื้ออาหารที่พิเศษ และเครื่องเทศที่มีรสชาติดี ฉันรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วล่ะ คลิฟฟอร์ดบอกว่าอะไรนะ นิวออร์ลีนเนี่ยนะ อาหารยังดีกว่าที่ลาสเวกัสเป็นไปไม่ได้เลย แกรี่บอกว่าแปลกจริงๆ อาหารฟิลิปปินส์ไม่ติดอันดับเลยเหรอ เทอรี่บอกว่าอาหารเวียดนามก็อร่อยนะสำหรับฉัน ฉันรู้สึกว่า ฮานอยน่าจะเป็นหนึ่งเมืองที่มีอาหารที่น่าทึ่งมากๆเลยนะและล่าสุดนะสำหรับนิตยสาร Time Out ก็ได้มีการจัดอันดับค่ะตอกย้ำว่ากรุงเทพมหานครนั้นได้อันดับที่2เป็นเมืองแห่งอาหารที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2568 มีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหข้างบ้านเห็นแล้วเขาจะแบบเป็นยังไงบ้างเนี่ยทั้งลาวทั้งแบบอีกประเทศข้างๆหนึ่งโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยบางคนบอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วนึกถึงคลิปที่คนอินเดียเนี่ยมาทำหน้ายีอาหารไทยตอนนั้นจำได้เลยเป็นยังไงล่ะพอเจอแบบนี้เข้าไปจุกเลยละสิบางคอมเมนต์เขาบอกว่าตอนนี้ต้องระวังนะเมนูอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานพะแนงผัดไทยรับรองเดี๋ยวมีคนเอาธงไปติดหรือไม่เขาก็ขโมยชื่อเอาไปเป็นอาหารของเขาแล้วก็ทำขายนักท่องเที่ยวต่างชาติบางคนบอกว่าเดี๋ยวคอยดูเถอะรอบๆไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นอาหารของพวกเขาทั้งหมดบางคนค่ะเขาบอกว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยสุดต้องเป็นต้มข่าไก่แต่ว่าแกงเขียวหวานไก่ก็อร่อยมากๆคนบอกว่ารับรองเถอะการจัดอันดับในครั้งนี้ต้องระวังให้ดีเดี๋ยวมีข้างบ้านเอาธงไปแปะอย่างแน่นอนบางคนบอกว่าแหมออกมาแบบนี้เพื่อนบ้านขี้อิจฉาจะต้องไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ๆเลยค่ะเขาคงจะกัดจนฟันตัวเองกร่อนไปหมดแล้วล่ะบางคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยข้างบ้านน่ะจะด้านไหนก็แล้วแต่เรียกว่ามองกันตาเหล่แล้วล่ะแบบนี้เดี๋ยวคอยดูเถอะต้องมีประเทศที่เพอเจอไม่ยอมรับผลแน่ๆเลยบางคนบอกว่าแต่ว่านี่แหละผลจัดอันดับออกมาแบบนี้แล้วข้างบ้านบางคนเผื่อเขาจะรู้บ้างว่าอาหารประเทศไหนอร่อยมากที่สุดสำหรับชาวต่างชาติและเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ